สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง พี พี ฟาร์ม Channel ครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องครับพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนพฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเลือกมาชมควายงามครับมื้อนี้ก็จะเป็นสายพัฒนาแล้วครับผม
แม่นจ้า
มื้อนี้มีจากรายการครับผม
สี่รายการจ้า
ครับผมที่ตั้งเขาครับผม
บ้านแก่นพยอม ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นจ้ะ เบอร์โทรกะ ศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง จ้า
ครับผมพี่น้องท่านใดสนใจกะเบิ่งแล้วก็จดรายละเอียดไว้ครับผมแล้วก็โทรมาสอบถามมาต่อรองราคากันได้นะครับผม
จ้า
ครับบ่เป็นการเสียเวลาไปเลือกไปชมรายการแรกกันได้เลยครับผม
จ้า
ครับผมรายการแรกรายละเอียดมาเลยครับผม
จ้า เพิ่นเป็นลูกสาวของช้างอุดรจ้า ส่วนสูงนี่เพิ่นได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจ้า อายุสิบเดือนแล้วจ้า
เปิดไว้ราคาไหนครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทจ้า
ครับผมตัวนี้เพิ่นเกิดจากแม่สูงเท่าไหร่ครับผม
สี เพิ่นเกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
ครับผมตัวนี้นะครับมื้อนี้ก็เปิดไว้เบาๆนะครับผม
เปิดได้เบาๆจ้ะสาวน้อยอนาคตไกลเลยจ้ะ
ครับลูกสาวช้างอุดรครับผม
แม่นจ้ะ
อายุสิบเดือนนะครับผมเบื้องหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับด้านหน้านะครับหน้าเขาสวยนะครับผม
หน้าเขาสวยจ้ะ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมคออ่องนะครับเอวบกเผาใหญ่แข้งขาใหญ่ครับ
ชัด แม่นจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำจ้ะ แม่นจ้ะ
ตัวนี้ได้ความใหญ่ความยาวนะครับผม
ความใหญ่ความยาวจ้ะ
เบิ่งแข้งขานะครับแข้งขายาวนะครับผมแข้งขาใหญ่นะครับท้ายหนา
ใหญ่จ้ะ
ตัวนี้ก็เปิดไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีให้คือเก่า
แม่นจ้ะ
ครับผมเบิ่งครับพี่น้องด้านท้ายนะครับพี่น้องท่านใดนะครับอยากได้ไปพัฒนานะครับงบหน่อยอยากได้ควายไปเลี้ยงครับนี่ครับพี่น้องซื้อไปเลี้ยงบ่มีผิดหวังครับผม
มีผิดหวังจ้ะ
ลูกสาว ช้างอุดรครับผมส่วนสูงเพิ่นอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อนาคตนี่อีกไกลครับผม
อีกไกลจ้ะ
แข้งขาใหญ่นะครับสีดอกเล้างามครับผมพี่น้อง
สีเหลืองดอกเลางามจ้ะ
เชื่องเชื่องนะครับ
แม่นจ้ะ
กินหญ้าเก่งนะครับผมพี่น้องท่านใดอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
Facebook นะครับแล้วก็ช่องทาง ไลน์ นะครับแล้วก็เบอร์โทรครับผมมื้อนี้ก็มีหลายรายการมื้อนี้มีแต่หลักหมื่นนะครับผม
แม่นจ้ะ มีแต่หลักหมื่นจ้ะ
ครับราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งรายการต่อไปเลยนะครับผม
จ้า
ครับผมรายการที่สองครับ
จ้า ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของเพชรลำโขงจ้ะ
ครับผม
อายุแปดเดือนจ้ะ
ครับผม
ส่วนสูงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจ้ะ
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ราคา เปิดไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทจ้า
ครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นสาวน้อยนะครับแปดเดือนนะครับ
แม่นจ้ะ สาวน้อยแปด
เป็นลูกสาวของเพชรลำโขงนะครับผม
แม่นจ้ะ
มีเอกสารใบหลอดครบนะครับผม
ครบจ้า
ครับส่วนสูงร้อยสิบเจ็ดนะครับผม
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจ้ะ
เปิดไว้อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทจ้ะ
ห้าร้อยบาทนะครับผมเบิ่งครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่นะครับ
ไงจ้า สีเหลืองดอกเงางามจ้ะ
ถ่ายหนาๆนะครับ หน้าเขาครับพี่น้องเบิ่งด้านหน้าเพิ่นนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้ะ
ครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับพี่น้องครับนี่ครับสายพัฒนาครับพี่น้องครับ
แม่นจ้า
ได้ไปครับพี่น้องบ่มีผิดหวังครับ
บ่มีผิดหวังจ้ะ เอาไปเลี้ยงไว้แต่น้อยจ้ะ
ผู้ใดงบหน่อย ครับผมไปเลี้ยงนะครับ
แม่น
ตัวนี้ก็เบิ่งครับด้านท้ายนะครับหางเพิ่นนะครับ ยาวนะครับผมหางยาวดีครับพี่น้องครับ
ยาวจ้า
สีดอกเล้างามๆครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็จะมีตำหนิอ่าเพิ่นจะมีสามนมนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ
บ่เป็นหยังจ้ะ
ไปเลี้ยงนะครับ ราคานี้เขาก็ต่อรองได้นะครับผม
ต่อรองได้จ้ะ
ครับเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับหมู่หลายครับผมเพิ่นค้นหาหมู่นะครับผม
<laughs> แม่นจ้ะ
พี่น้องอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักแชทเฟซไลน์เข้ามาได้นะครับผม
แม่นจ้า
ครับได้ควายน้องน้อยไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งรายการต่อไปเลยครับผม
จ้า
ครับผม รายการที่สามนะครับผม
จ้า รายการที่สามจ้า ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของก้าวเจริญจ้ะ
ครับ ครับผม
สูงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจ้า
ครับผม
เพิ่นเพิ่งอายุได้เก้าเดือนจ้า
ครับผม
ราคาเปิดไว้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทจ้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับผม
แม่นจ้ะ ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้จ้ะ
ครับผม อันนี้นะครับเพิ่นกับเป็นลูกสาวของก้าวเจริญนะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยสิบเจ็ดนะครับผม
แม่นจ้ะ สิบเจ็ดจ้ะ
อายุเก้าเดือนนะครับ
แม่นจ้ะ
เปิดไว้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ พี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับราคาแบ่งเบาเบาครับผม
ราคาเบาๆจ้ะ
สายพัฒนาครับผม แบ่งปันพี่น้องนะครับผม
แม่นจ้า
ฝนตกมาอย่าเกิดครับพี่น้องครับมาเอาควายหน่อยไปเลี้ยงครับผม อันนี้ก็ราคาก็ถือว่าต่อรองได้ที่เก่านะครับผม
ต่อรองได้จ้า
ครับตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของก้าวเจริญนะครับผม
แม่นจ้ะ
อายุเก้าเดือนสูงร้อยสิบเจ็ดนะครับผม
แม่นจ้ะ
อนาคตมีไปอีกครับพี่น้องครับ งบหน่อยนะครับ
แม่นจ้ะ
อยากได้ควายหน่อยไปเลี้ยงครับนะครับซื้อรุ่นนี้ไปครับ ยานมให้เรียบร้อยครับผม
ยานมแล้วจ้ะกินหญ้าดีจ้ะ
บ่มีหลังครับผมกินหญ้าดีนะครับ
แม่นจ้ะ
เชื่องนิสัยดีนะครับผม
แม่นจ้ะ อันนี้ค้นหาหมู่ซื่อจ้ะ
ครับ
ไปนำหมู่เพิ่น
เบิ่งนะครับผม แข้งขาเล็บนะครับ หางยาวหน้าสวยครับผม
แม่นจ้ะ
พี่น้องได้ไปบ่มีผิดหวังครับผมหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
บ่มีผิดหวังจ้ะ แม่นจ้ะ
ส่งฟรีให้คือเก่านะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับผม
แม่นจ้ะ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรจ้ะ
พี่น้องอยากได้ไปตัวเดียวหรือว่าอยากได้ยกนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับคอยเบิ่งรายละเอียดนะครับ
เราก็มีราคาพิเศษให้จ้ะ
แล้วก็อยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ทักเฟซไลน์เข้ามานะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับไปเบิ่งรายการต่อไปครับผม
จ้า
ครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผม
จ้า รายการที่สี่รายการสุดท้ายจ้ะ
ครับ อันนี้กับตัวดี
ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของช้างอุดรจ้า
ครับผม
ส่วนสูงเพิ่นอยู่ได้ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจ้ะ
ครับผม
อายุเจ็ดเดือนจ้ะ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ราคาเปิดไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทจ้า
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ รายการสุดท้ายตัวนี้กับที่เด็ดคือกันครับผม
ที่เดียวจ้า สีเดือกดอกเล้างามจ้ะ
หนาใหญ่ครับผม ครับสีดอกเรางามนะครับผม
แม่นจ้ะ แข้งขาใหญ่จ้ะ
เปิดไว้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
พี่น้องเบิ้งครับ หน้าเขาเพิ่นครับ ด้านหน้านะครับ หน้าตานะครับ ทางเขาเพิ่น
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนจ้ะ
แมนครับผมเกือบบักเผาใหญ่แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ เขาก็งามจ้ะ
บ่มีตำหนิหยังเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับเชื่องเชื่องนะครับ
เชื่องจ้ะ
เบิ้งนะครับ ด้านท้ายหนานะครับผม
หนาจ้า
แข้งขาใหญ่หางสวยนะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นนะครับผม
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้จ้ะ คันอยากได้ยกชุดก็ต่อรองกันได้จ้ะ
ครับผม มีราคายกชุดนะครับแยกก็ได้ยกก็ได้นะครับ
แม่นจ้ะ
อยากได้ไปสี่โตนะครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
พี่น้องได้ไปบ่มีผิดหวังครับผม
บ่มีผิดหวังจ้ะ มีแต่ตัวงามๆเลยจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็มีมาให้เลือกอยู่สี่รายการนะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับกะมื้อนี้มีมาฝากมาตอนพี่น้องครับมื้อนี้สายพัฒนาครับผม ผู้ใดนะครับ ฝนตกหญ้าเกิดอยากได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องครับไว้ไปเลี้ยงหญ้านำคันแท้นานะครับบ่พลาดครับชุดนี้ครับผม
จ้า
สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ
จ้า
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า